สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้มานำเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญติดตามรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ พระพิฆเนศ ตำนานเทพฮอต ในยุคที่คนไทยค่อยคว้าหาที่พึ่งทางใจ พระพิฆเนศเป็นเทพยอดนิยมที่ได้รับการสักการะบูชาอย่างกว้างขวาง พระพิฆเนศหรือพระพิฆเนศวรเป็นเทพในศาสนาฮินดูหรือพราหมณ์ นับถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความรอบรู้ เป็นผู้ที่มีปัญญาเป็นเลิศ ปราดเปรื่องในเรื่องศิลปวิทยาทุกแขนง เป็นเทพแห่งการขจัดอุปสรรคความขัดขวาง คนไทยถือว่าพระพิฆเนศเป็นเทพองค์สำคัญในการประกอบพิธีกรรมต่างๆ คาดว่ารับมาจากศาสนาพราหมณ์ที่ถือพระพิฆเนศเป็นเทพองค์แรกที่ต้องบูชาก่อนเริ่มพิธีใดๆ ส่วนความนิยมในการจัดสร้างและนำพระพิฆเนศมาสอดคล้องบูชา เริ่มต้นฮิตในระดับเป็นกระแสเมื่อไม่นานมานี้ พระพิฆเนศอยู่คู่กับคนไทยมาช้านาน เห็นได้จากพบรูปสลักพระพิฆเนศในเทวสถานตามเมืองต่างๆทั่วประเทศไทย ตามตำนานพระพิฆเนศเป็นโอรสของพระอิศวร และพระอุมาเทวี มีรูปกายเป็นมนุษย์ มีเศียรเป็นช้าง ตำนานหนึ่งของพระพิฆเนศคือปานที่ใช้งานสวดที่หัก จานหรือเขียนเรื่อง มหาภารตยุทธ วรรณคดีสำคัญของอินเดียโบราณ ลงในใบลานตามคำบอกเล่าของฤาษีวยาชะ ทำให้ได้รับความเคารพนับถือในฐานะผู้ประสานความรู้ทางอักษรศาสตร์ ทำให้เชื่อกันว่าเด็กหรือผู้ที่จะเริ่มเรียนหนังสือหรือจะเข้าสอบต้องไหว้พระพิฆเนศเสียก่อน ความเป็นมาของพระพิฆเนศเป็นอย่างไร และทำไมพระพิฆเนศจึงเป็นที่เคารพบูชาของคนอินเดียและชาวเอเชียในที่อื่นๆ รวมถึงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรืออุษาอาคเนย์ ไมเคิลไรท์ นักเขียนนักวิชาการ ได้เขียนไว้อย่างลึกซึ้งมีชีวิตชีวาในหนังสือจากเครือมติชน ศิลปวัฒนธรรมฉบับพิเศษ พระพิฆเนศ มหาเทพฮินดู ชมพูทวีป และอุษาอาคเนย์ จัดพิมพ์ครั้งที่สอง และเป็นฉบับปรับปรุงใหม่ มีรายละเอียดที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง พร้อมกันนั้น ไมเคิลไลท์ ยังกล่าวถึงวิวัฒนาการล่าสุดของแวดวงผู้นับถือพระพิฆเนศในอินเดีย ศรีลังกา และอุษาคเนย์ ที่รวมถึงประเทศไทยอีกด้วย มีสาระสำคัญบางตอนดังนี้ ใน สามร้อยถึงสี่ร้อย ปีที่ผ่านมาทางอินเดีย คิดพระพิฆเนศปางใหม่ๆขึ้นมา เช่น ทารกะคณบดี สายาสนคณบดี สังคีตคณบดี และ ยาตราคณบดี ปางเหล่านี้ไม่ค่อยมีตำนานรองรับ แต่ก็สวยงามจึงเป็นที่นิยมแพร่หลายมากในอินเดีย และไม่เคยปรากฏในศิลปะอุษาคเนย์แต่โบราณ นอกจากนี้ชาวอินเดียสมัยใหม่ยังหลงไหลกับศิลปะเหมือนจริงของตะวันตกจึงเริ่มผลิตเทวรูปพระพิฆเนศที่เหมือนจริง จนคนที่มีรสนิยมสูงมักติว่าฉูดฉาดหรูหราบาดตา แต่ประชาชนโดยทั่วไปนิยมชมชอบและศรัทธาเทวรูปแบบใหม่นี้ เพราะเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งหรูหราที่เขาปรารถนาในชีวิตแล้นแค้นยากไร้ ซึ่งก็น่าจะเป็นธุระของพระพิฆเนศที่จะบำบัดแก้ไขให้ดีขึ้น จนทุกวันนี้พระพิฆเนศยังเป็นที่พึ่งของชนทุกชั้น บริษัทมหาเศรษฐีถ่ายภาพยนตร์ในกรุงมุมไบกราบไหว้บูชาเทวรูปหรูดังกล่าวมาแล้ว โรงแรมใหญ่ยังจ้างช่างสลักทำเทวรูปไว้ต้อนรับแขกในห้องโถง ชาวบ้าน เมื่อแล้งก็ช่วยกันจัดแห่พระพิฆเนศขอฝน วิทยาลัยนาฏศิลป์ตั้งเทวรูปที่โคนต้นไทรข้างทางเข้า ครูและศิษย์จะได้ไหว้เมื่อเดินทางเข้าออก และหนุ่มสาวที่มีอะไรในใจต่อกันก็มักจะมาขอพรท่านก่อนจะกล้าเผยให้ผู้ใหญ่รู้ ประเทศสยามได้สืบศาสนาพราหมณ์ตลอดจนมาถึงปัจจุบันทั้งในพิธีกรรมและความเชื่อบางอย่าง ชาวบ้านและในสถาบันพราหมณ์พระราชพิธีที่เทวสถานโบสถ์พราหมณ์ ซึ่งรัชกาลที่หนึ่งโปรดให้สร้างขึ้นมาสำหรับพระนครก็ยังรักษาเทวรูปเก่าแก่สำคัญ และประกอบพิธีกรรมตามประเพณีโบราณ พร้อมทั้งขับเพลงสวดสรรเสริญพระเป็นเจ้าต่างๆ ทั้งภาษาทมิฬและภาษาสันสกฤต ในศาสในสถานพระพิฆเนศประดิษฐานเทวรูปพระพิฆเนศที่สง่างามหลายยุคหลายสมัย ในรัชกาลที่หนึ่งถึงสี่โบสถ์พราหมณ์สำหรับพระนครนี้ได้ผลิตตำราภาพเทวรูปจำนวนหนึ่ง ประกอบด้วยภาพพระพิฆเนศหลายปาง ซึ่งน่าจะคัดลอกจากตำราเก่าสมัยอยุธยาเป็นส่วนใหญ่ ตำราภาพสมัยรัตนโกสินทร์เหล่านี้ ปัจจุบันเก็บรักษาไว้ที่หอสมุดแห่งชาติ วัดแขก ถนนสีลม สร้างขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่ห้าโดยพ่อค้าชาวอินเดียใต้ มีชื่อเป็นภาษาทมิฬว่า ติรุมาริยันมันโกยิ และภาษาไทยว่า วัดพระศรีมหาอุมาเทวี ปราสาทประธานเป็นที่สถิตของพระนางอุมา ปราสาทซ้าย ขวาประดิษฐานพระบุตรของพระนางคือพระขันกุมารและพระพิฆเนศ วัดแขกถนนสีลมเป็นตัวอย่างเทวสถานฮินดูแบบอินเดียใต้ ที่น่าสนใจคือพระอุปถัมภ์วัดนี้ส่วนใหญ่เป็นคนไทยชนชั้นกลางในเมือง ไม่ใช่ชาวทมิฬเสียแล้ว ชาวทมิฬที่เข้ามาสมัยรัชกาลที่ห้า ส่วนใหญ่กลายเป็นคนไทยพุทธจนจับไม่ถูก เว้นแต่ผิวคล้ำเนียนงาม นามสกุลและการไม่ยอมกินเนื้อโค ความเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมนี้เกิดภายในระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งร้อยปี ในรัชกาลที่หกมีการประดิษฐ์หัวโขนใหม่ ซึ่งหัวพระพิฆเนศที่งามสง่าเหมือนของเดิม ทั้งๆที่ไม่มีของเดิมเหลือให้เห็น ด้านสถาปัตย์ทางศิลปวัฒนธรรมของไทยมีหลายแห่งเลือกพระพิฆเนศเป็นสัญลักษณ์ เช่น ตรากรมศิลปากร และเทวรูปหน้าโรงละครแห่งชาติ ฝ่ายเอกชนนั้นในยุคสมัยใหม่ที่กำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วน่าสะพรึงกลัว มีหลายคนอยากย้อนกลับไปยึดเหนี่ยวกับวัฒนธรรมอดีต บางท่านคิดอาศัยพระพิฆเนศเป็นสื่อ เช่นนายทุนบางคนสร้างเทวรูปพระพิฆเนศให้เฝ้าประตูทางเข้าบริษัท โรงงานหรือหมู่บ้าน เทวรูปเหล่านี้มีลักษณะย้อนหลังสู่อดีต ไม่มีการประดิษฐ์คิดใหม่ ดังนี้เป็นที่น่าเชื่อว่าพระพิฆเนศยังมีพลังในการเชื่อมโยงระหว่างอดีตและปัจจุบันอยู่ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ